เอาใกล้ๆ
เมื่อกี้เบิ่งมุมนั่นแล้วครับ ทีนี้มาดูมุมนี้นะครับ
อีหลีก็ให้มันงามขึ้นมาจักเจือ โปรดไว้ลูกหลาน
ดูมุมนี้ครับ มุมนี้ก็ชัด โอ้มุมนี่หลายครับ ชัดชัด
ยื่นลงไปไกลๆ
เห็นไหมครับ
สูงบ่เห็น เอ๊ะ จะถ่าย
ใครได้ตัวไหนก็ไปเสี่ยงเป็นแนวทางดูด้วยครับ
ซุ่มเอา
ใครที่อยู่ทางไกลไม่ได้มาก็
เห็นมัน
ดูไว้เป็นแนวทางครับ
เดี๋ยวกันจะถ่ายเอา
อาจจะถูกไม่เหมือนกันนะครับ บางคนถูกเลขหน้าเลขท้าย รางวัลที่1 ถึง 5ครับ
ของเพิ่นคือสัตว์แท้ซะ
เบิ่งกล้องเขาบอกเบิ่ง
เป็นน้ำกล่องเฮาบ่
ได้ไหม
ไปเบิ่งน้ำเพิ่นกันน่ะไปดู
อ่ะเดี๋ยวข่อยออกก่อน
มีอะไรเห็นไหมครับ
เบิ่งไปเบิ่ง
3ตัวเรียงนี่ครับ
ไปเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่ง
เดี๋ยวอย่าฟ้าว
นี่ครับ นี่
เห็นว่าหั้นเด้เทิงใต้เทิงเทิงน่ะแม่นเบิด
เทิงๆกับแม่ข้างใต้กับแม่นี่
เทิงเทิงก็แม่น
เตียวด้วยครับ แปลวครับ
เห็นแล้ว
แล้วแต่ใครที่เห็น
บ่คนละเจ
แชร์ไปครับ แชร์ไป
บ่ได้ถ่ายในโทรศัพท์เพิ่น
ใครเข้ามาใหม่ยังไม่รู้ว่าทำอะไรกันก็ เข้าไปดูใน โพสต์ที่เพจทางเพจโพสต์ไว้นะครับ ที่นี่เป็นบ่อน้ำเก่าแก่นะครับ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ อายุร่วม200ปี มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ
เห็นยายเปพุ่นละมื้อวานเนาะ
มานิมิตเข้าฝันนะครับ ปู่ขาวเข้าฝันชาวบ้านนะครับ
ก่อน
ถามหาชาวบ้าน ซึ่งแต่ก่อนชาวบ้านเคยมาใช้บ่อน้ำแห่งนี้นะครับ
แม่จะเห็นเป็นเลขหยังในของเพิ่น
นี่ เห็นตัวนี้ครับ
ข้างบนก็ได้ข้างล่างก็ได้
อันนี้
อันนั้น8
8 2 1
2 7 7ได้อยู่ทางใต้
มือไปโดนครับ ทางใต้เนี่ย 731ครับ
เห็นบ่
731ทั้ง821
ครับ
เห็นเด้อ
821แมนอยู่ครับ
ข้อยเอาลงใกล้ๆของข้อยสิเห็นบ่
821 กับ731
เห็นไหมครับ ตอนนี้คนบ่หลายครับ บ่ค่อยมีคนครับ เห็นชัดเลยครับ สาธุครับ แอดมินกับสาธุปู่ขาว โอ้ เนาะ ชัดเลยเนาะ
เห็นคักเลย
เห็นคัก
ข้างล่างน่ะเห็นชัดกว่าหมู่
แม่นอยู่ 3ตัวล่างเนี่ยเนาะ
แม่น
เอ๊ะมันซุ่มไปหยังกะด้อนี่เห็นอยู่
เดี๋ยวหนูถ่ายเอาในโทรศัพท์พี่เนี่ย
เอาถ่ายครับ
ปล่อยมันได้
ทายส่วนกัน
ครับแล้วแต่ไปเห็นตัวใดด้วยครับ
ไปเบิ่ง
แต่ว่าแอดมินก็เห็นอยู่ครับ
ตัวเด้อ
เอาท้ายเอาครับท้ายไปครับแล้วก็ไปขยายเบิ่งครับ
ตัวที่ดำ
เห็นอยู่บ่เฮ้ย
เอ๊ะ
แชร์ไปครับ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะครับยังไม่ได้ กดติดตามเพจนะครับ กดติดตามนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆนะครับที่ทาง แอดมินได้ไลฟ์สดนะครับ ตั้งแต่ไลฟ์มา 4-5 วันนะครับวันนี้ก็เห็นชัดแล้วครับ ใครมีโอกาสก็มาดูนะครับ ใครเห็นตัวไหนก็ไปเสี่ยงกันดูครับ ชัดไหมครับ แอดมินปวดเอวแล้ว <laughs> เห็นแล้ว เห็นชัดแล้วใช่ไหมครับ เอาไปเสี่ยงกันด้วยครับอันนี้เสี่ยงเบิ่งครับ นะครับแชร์ไปครับแชร์ไป ให้ได้โซ่น้ำกันหลายๆครับ ให้ได้โชคได้ลาภด้วยกันเยอะๆครับ ครับ พี่นงเยาว์สิทธิศักดิ์นะครับ ลองเสี่ยงดูพี่ ครับ ลองเสี่ยงดูครับ คนเราอาจจะโชคไม่เหมือนกันบางคนถูกเลขหน้าเลขท้ายรางวัลที่1 2 3 4 5ครับ ครับ ใครที่เข้ามาใหม่นะครับยังไม่รู้ก็ ลองไปเปิดดูในเพจนะครับ ว่าอะไร นะครับ เป็นการ หาโชคนะครับตามความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ครับ บ่อน้ำกกกอกครับส่างเป็นภาษาอีสานครับ ภาษาไทยก็อ่านว่าบ่อน้ำกกกอก ภาษาอีสานกับบ่อส่างกกกอก <laughs> นะครับ เริ่มมืดแล้วแต่เมื่อกี้นี่เห็นชัดแจ๋ว เอา นี่ครับ
เห็นบ่พี่
ครับคุณวราพรครับ ไปเสี่ยงเบิ่งครับไปเสี่ยงดู นี่ครับยังขึ้นอยู่เลยครับ
โอ้
นี่ทางมีเห็นชัดเลยนี่ครับกล้องผมถ่ายนี่ครับ
ห่วยก็คือเห็นอยู่
ของผมบ่เห็น
เห็นบ่ครับ
โอ้แม่นความเล่าเด้นี่ ตัวใดคืออ้าย
อีหยัง
แปดบ่
ครับ แปลไปเสี่ยงเอาครับ
แปดนี่ชัดขนาด
อืมแปดสักขนาดน้อยเนาะ
อีหยังพ่อ อีหยัง
ตัวใต้เป็นเจ็ด
อืม
ข้างข้าง
แม่นความเล่าเด้นี่
ให้เบิ่งน้ำ
ครับ
เอาเบิ่งเอา
ว้าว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 
นั่นเราเฒ่าเจ้าบอกให้เอาโทรศัพท์มานำบ่บอกมาโอ้ เจ้าก็ได้
เอาไหมข้าวเมื่อไหม
เอาเข้าไปเบิ่งเข้าไปเบิ่งเจ้เข้าไปเบิ่งความเล่ากันซัดอีหลีซัดความเล่า
เห็นหรือยังครับ
เบิ่งน้ำแน่คือได้
กันเด้
ลองไปเสี่ยงมันนะครับลองไปเสี่ยงดูครับ
อืม
ครับใครเห็นตัวไหนก็ไปเสี่ยงดูครับ
อืม
เป็นแนวทางครับ
ให้ใหม่ของแก
นั่นดิ
เป็นแนวทางครับ ปู่เพื่อนได้เห็นแล้วครับปู่ขาวท่านได้เห็นแล้วครับ เห็นชัดเลยไหมครับ
อืม
ชัดอยู่ดิ เจ้าว่าตัวใดไอ้เนาะ
มีหาครับเทิงนั้น
บ่มีหาบ่
85นะ
โอ้
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่ใน731อยู่คือเก่าอยู่
โอ้
อัน
ตัวท้ายตัวละตัวนี้ตัวล่าง
นี้ที่ผมเห็นด้วยครับ
อืม
73
ครับตัวล่างนี่73ครับ
73ตัวล่าง
เบิ่งคือ 85
ตัวบนใน 853เหมือนแม่นี่ครับ
โอ้
853แม่น
ครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ออม
ความเชื่อส่วนบุคคลครับ
เจ้าฟ้าละ
ครับ
853
ตกลงเด้
ครับครับโอ้แม่
ทางใต้นี่ 31 เนาะค่อยว่าเนาะ
เขาที่ออกเจ้านั้น
ครับ
อันนี้โอ้แม่นความมาแล้ว
ดูดีๆครับแชร์กันไปครับแชร์กันไป บอกโชคบอกลาภนะครับต่อ
854นี่เบิ่งคักๆเลยนะ
พี่น้องเฮานะครับ
อืม สั้น
โทรศัพท์เราก็เห็นค่ะแม่นแต่เพิ่นคือให้
ออม ออมอย่าไปปีน
8 3 7 3ตัวบนเราเป็นแปด
ลุงจ้อย อย่าไปปีนลงมาแม่
ครับไปซื้อลอตเตอรี่นะครับ
853โอ้ยซื้อลอตเตอรี่เฮ้อ
ครับใครเห็นตัวใดก็ไปซื้อลอตเตอรี่ครับอาจจะถือรางวัล เลขหน้าเลขท้ายเลขบนเลขล่าง1 ถึง 5ครับมีสิทธิ์มีโอกาสได้หมด
จ้า
เห็นแล้วบ่ครับ
ตายแล้วตายแล้วแหละเพิ่น
นะครับแชร์กันไปนะครับ